สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านเอาวันเนี้ย ลุงเขียวมีงานมาฝากกันอีกแล้ว เปลี่ยนแผงกระบะอีซูซุดีแม็ก ไปดูกันเลย มาดูกันเลยอ้าวนี่แผงกระบะ เปลี่ยน เอาแผงใต้กันชน นี่ก็เปลี่ยนนะนี่ แผงกระบะเปลี่ยนแต่ว่านี่ ส่วนเนี้ย ไม่เปลี่ยนฉะนั้นลุงต้องดึงอย่างขนาดหนักเหมือนกันนะเหล็ก ซับในด้านเนี้ยภายในเนี่ยมันแข็ง นูนมีย่นอยู่ด้านหน้าอีกเดี๋ยวด้านเนี้ยย่นเยอะเลย เดี๋ยวลุงตัด นี่ดำเนินการตัดมาได้นิดนึงแล้ว ตัดมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอเราตัดเสร็จส่วนเนี้ย เอาออกมาก่อนเพราะว่าชุดนี้มันเปลี่ยนอยู่แล้ว ตัดส่วนนี้ออกเอาแผงกระบะนี้ออกล้อออกเลยลุงจะไม่เสียเวลาเจาะแล้ว ใช้ไฟตัดออกตัดออกแล้วก็จะยกขึ้นไปติดตั้งที่บนรถเพื่อที่จะดึงส่วนนี้ให้มันยืดออกมาเนี่ย ส่วนนี้ให้ยืดออกมาแล้วก็ตกแต่งเสาให้ได้ แล้วก็จะติดตั้งส่วนที่ว่าเปลี่ยนเนี่ยแหละไปแล้วเดี๋ยวไปดูกัน อ้าวนี่ส่วนต่อมาจะเลาะแผงกระบะอ้าวเดี๋ยวขั้นตอนส่วนเนี้ยเดี๋ยวไว้เลาะพร้อมกันทีหลังเลย ทีเดียวเลยเพราะว่าเอาแผงกระบะออกมาด้านนี้จะเห็น ด้านในมันจะชัดเจนขึ้นเดี๋ยวต้องเอาแผงกระบะนี้ออกก่อน เดี๋ยวก็จะใช้ไฟตัดเลยเหมือนกันเพราะว่า เดี๋ยวค่อยมาไล่รอยอาร์คเอาทีหลัง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยว ตัดกันเลย อ้าวนี่ ก็มีส่วนนี้นี่รอยอาร์คเขาจะเห็นเป็นจุดๆอยู่นะรอยอาร์คเนี่ย นี่ไล่ตามนี้เลยนี่ก็จะมีอยู่หลายจุดอยู่เหมือนกันนี่ขั้นตอนตามนี้เลย ก็มีส่วนใต้นี่ส่วนนี้ส่วนนี้นี่ มีช่วงระหว่างนี้ช่วงระหว่างนี้เนี่ยส่วนด้านล่างเขาก็จะไม่มีแล้วก็จะมีเป็นน็อตค้ำไว้ ส่วนด้านนี้อีกส่วนนึงนี่เดี๋ยวลุงก็จะขอข้ามขั้นตอนการตัดไปเลยนะตอนตัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่าส่วนเสียหายด้านในเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวขอเวลาตัดก่อน ขั้นตอนการดึงพร้อมแล้วนะนี่ลุงก็เจาะรูยึดเหล็กไว้แล้วเพื่อจะดึงยืดเนี่ยส่วนนี้ออกมา นี่ขั้นตอนการนั้นนะเตรียมจะดึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการดึงกันเลย นี่ส่วนยืดก็ยืดมาแล้วนะประมาณนี้เลยเดี๋ยวจะไล่ส่วนนี้ขึ้นมา นี่ ส่วนที่ยุบยุบยุบแล้วก็ตั้งสันเป็นไปรอนเขาขึ้นมา อันนี้น่าจะประมาณนี้แหละเพราะว่า รูนี้มันก็เกือบจะได้แล้ว แต่ลุงก็จะใส่น็อตยึดเข้ามาแล้วก็ดึงส่วนข้างนี้ส่วนด้านบนเนี้ย ให้บริเวณเนี้ยมันยืดออกมาเห็นไหมเห็นรอยย่นอยู่เนี่ยเนี่ยส่วนเนี้ย อันนี้มันก็จะยืดแล้วใกล้ได้แล้วนะ อีกสักนิดเดียวก็จะใส่น็อตได้ใส่น็อตแล้วก็ จะมาดึงส่วนด้านบนนี้ แล้วก็ไล่คานด้านล่างเนี่ยคานด้านล่างยังมีย่นอยู่นิดๆจะปล่อยแล้วรูก็คงจะพอดีนะอันนี้มันจะเยื้องๆไปนิดนึงถ้าปล่อยให้มัน หดลงมาเนี่ยไล่ส่วนนี้ส่วนที่ห้อยขึ้นมาเนี่ยไล่กลับขึ้นไปมาเดี๋ยวมาดูกัน มีการเปลี่ยนแปลงกันแล้วนะเอาลุงสื่อสารผิดกับผู้จัดการเขาผู้จัดการกบนะ ซับไหนก็เปลี่ยนนั่นเดี๋ยวอีกทีเนี้ยต้องรอของก่อน รอของมาให้เห็นว่ามันมาขนาดไหนบ้าง เสาเนี่ยไม่รู้จะมาด้วยหรือเปล่าปกติเขาจะมายกแผงเลยนะ แผงนอกแผงในเนี่ยแผงนอกกับแผงนอกแล้วก็แผงในเนี่ยเขาจะมาพร้อมกันเลย ไอเนี่ยแผงกระบะด้านนอกมันมาหนึ่งอันแล้วไอ้แผงในเนี่ยลุงก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ถ้ามันไม่มาขานนะลุงก็ต้องเจาะตามเนี้ยนะตามรอยอ้างเนี่ยมันออกมา นี่แหละที่พื้นเนี่ย พื้นเขาจะมีรอยอาร์คอยู่ลุงก็ต้องเจาะออกมา แต่เสาเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะมาด้วยหรือไม่ ต้องรอกันอีกสักนิดนึงละกัน เนี่ยเดี๋ยวลุงก็เวลาของมาเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึง มาแล้วหลังจากที่รอกันอยู่ หลายวันอยู่นะ นี่มาแล้วเสาหลัง แผงซับในนู่น แค่นู้น ยาวแค่นู้นเดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันที่เราจะต้อง ทำการตัดต่อ อ้าวนี่เลย นู่นรอยนู่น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 อ้าวนู่นเดี๋ยวขยายดูนิดนึง อ้าวนอนรอยเว้ารอยโค้งอะนะตอนนั้นเราจะต้องเจาะรอยอาร์คบริเวณนั้น นู่น แล้วก็แนวนี้เลยแนวนี้ยาวไปนู่นเลยเนี่ยเราตามเส้นกาวนี่แหละ อ้าวด้านล่างอ้าวด้านล่างนี่ด้านล่างก็ต้องเจาะนี่ คานตัวนี้ออกมาด้วยเพราะว่า ตัวแผงหลังเขาจะมีคานมีใส่น็อตมาให้พร้อม นี่ส่วนนี้เราก็จะเลาะทิ้งไปเลย แต่ว่าด้านนี้นะด้านนี้ต้องเจาะรอยไม่รู้จะเจาะยากหรือเจาะง่ายอ่ะเดี๋ยวต้องไล่เจาะมันคงจะเจาะยากอยู่แล้วแหละ ด้านไหนนะเพราะว่า ส่วนนี้มันอยู่ด้านใน นี่ ไปเดี๋ยวเราจะไปดำเนินงานกันเลย เอาละเดี๋ยวขอเจาะรอยอาร์คก่อนงั้นน่ะ โน่นละเดี๋ยวดำเนินงานกัน อ้าวนี่หลุดออกมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็นั่นก็ต้องไล่เคาะเก็บแล้วนะพวกที่ ย่นย่นยี่ยี่อยู่เนี่ย เจียแต่งรอย พวกนี้สักนิดนึงเนี่ย ไล่พวกนี้มานั่น อย่าแต่งแล้วก็ยกซับในขึ้นมาประกบนั่นประกบแล้วทีนี้ก็จะไล่ยึดน็อตก่อนเนี่ยน็อตตามเขาจะมี mark น็อตเขาอยู่นี่ mark น็อตไว้ ใส่ตามเนี้ยยึดน็อตไปก่อน ใส่ด้านในแล้วนะแล้วเราก็จะใช้ แผงกระบะด้านนอกกันโน่นกองอยู่นู่นแล้วก็มาประกบ พอประกบปุ๊บเราก็ไล่ฝาท้ายไล่ใส่คานด้านหลังเนี่ย ขึ้นรูปขึ้นทรงจัดทรงให้เรียบร้อยซะก่อน นั่น แล้วก็ยึดน็อตให้ดี ค้ำยัน ทีนี้เราก็จะไล่อาร์กันแล้วนั่นวันนี้ ก็ เอาลงมาแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปลุงก็จะเจียนะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกัน ที่ยกขึ้นมาติดตั้งเลย นั่นลุงจัดการวางอะไรและอะไรเสียหายอะไรใหม่เอา ตัวเนี้ย ได้ของแท้ล้วนๆเลยนะ แผงกระบะนอกในไฟท้ายมือเปิดก่อน โน่น ชุดนู้น โน่นไฟท้ายก็แท้มือเปิดแท้บานพับแท้ โอ้แผงนอกแผงในแท้หมดเลยนะโอ้โชคดีมากเลยคันนี้ เดี๋ยวระหว่างนี้รอผู้จัดการ กบ มาถ่ายรูป รอสักครู่นึง อ้าวนั่นมาแล้วผู้จัดการกบจัดการถ่ายรูปนั่นเรียบร้อยแล้วต้องไล่ถ่ายทีละชุดหรือเปล่า นั่น เพราะว่าต้องถ่ายเป็นลายลักษณ์อักษรยืนยันว่าเราทำจริงเปลี่ยนจริง เอาละนั่นจัดการถ่ายแล้วเดี๋ยวลองเก็บของก่อน เข้าที่เข้าทาง เคลียร์ของเข้าที่เข้าทางก่อนแล้วก็เราจะไปจัดการ ติดตั้งกันแล้ว หลังจาก เคาะแต่งเกียร์เก็บรายละเอียดแล้วนะนั่น เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป ลุงก็จะวางคานตัวเนี้ย คานตัวหลังเนี่ย นี่ ขึ้นท่อนขึ้นแท่นยึดน็อตเลยนี่เขาจะมีแป้นน็อตไว้ให้เลย เดี๋ยวเราก็จะยึดน็อตนี่ สองข้าง แล้วนะ จัดตำแหน่งให้ตรงทิศตรงทางเดิมเขาแล้วก็ จะตั้งเสาตั้งเสาขึ้นมา แล้วก็จะไล่เจาะ ยึดน็อตไว้แล้วก็ใส่แผงซับด้านใน แผงซับด้านใน แล้วก็ยึดน็อตมาเดี๋ยวมาดูกัน ตั้งโค้งขึ้นมาแล้วนะอ้าวนี่เราก็ยึดหลักเลยนี่ แนว อ้าวใกล้เคียงให้ใกล้เคียง center เขาเนี่ยประมาณเนี่ย น็อตด้านล่างใต้เนี่ยน็อต นี่ น็อตจะใส่เข้ามาแล้วสองข้างน็อตกระบะ เห็นไหมนี่ใส่แล้วเราก็เล็งให้กึ่งกลาง ประมาณว่านี่ประมาณเนี้ยเนี่ยนี่ เดี๋ยวก็ลุงก็จะยูให้มันกึ่งกลางสักนิดนึงลุงก็จะยึดน็อตไว้ แล้วก็เล็งด้านบน เดี๋ยวขอใส่ตัวนี้แป๊บนึง ส่วนด้านบนเหมือนกันนี่แล้วก็จะมีดีเขามีแนวยึดให้ นี่เราก็เล็งให้มันกึ่งกลาง กึ่งกลางแล้วก็ใส่น็อตขันน็อตไว้นี่ กึ่งมันก็จะตรงเลยไหมเนี่ยเดี๋ยวลุงขอใช้สองมือ ก่อนอื่น ที่จะทำงาน ขั้นต่อไปนะเนี่ยลุงก็ต้องใส่ชุดนี้ก่อนเลย นี่ตัวค้ำเหล็กค้ำนี่ลุงก็ขีดไว้แล้ว ขีดตามแนวเดิมไปวัดตามแนวเดิมมานี่อาจจะยึดอยู่อย่างนี้ยึดอยู่อย่างนี้ แล้วส่วนนี้จะรับพลาสติกซุ้มล้อด้วยนี่เขาจะมีรูอยู่ด้านนี้ นี่แนวเขาก็ปามานี่เลยนี่เดี๋ยวลุงก็จะยึดน็อต แล้วก็จะอาร์คไว้ก่อนเลย นี่อีกตัวนึง นี่ ส่วนนี้อีกตัวนึงนี่นะก็รับพลาสติกซุ้มล้อเหมือนกันนี่ จะติดตั้งบริเวณนี้นี่ลุงก็ขีดไว้แล้วเหมือนกัน จะยึดน็อตไว้ตัวนึงแล้วก็อาร์คไว้ก่อน เอาละเดี๋ยวมาดูกัน หลังจากที่อาร์คตัวยึดซุ้มล้อไว้แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวจะไล่ จัดทรงเนี่ยไล่ตามแนวเส้นมาเลยตัวนี้ยังห่างอยู่ นี่ส่วนนี้ยังห่างอยู่เดี๋ยวก็จะยูให้มันเข้าที่เนี่ยยูเข้าที่ปุ๊บ เราก็จะไล่เจาะยึดน็อตแล้ว แล้วก็เอาแผงด้านนอกมาใส่ แล้วก็ใส่ฝาท้ายลองไฟ ลองทุกส่วนตัดให้ได้ก่อนนะแล้วถึงจะอาร์คนะก็จะเจาะยึดไล่น็อตเจาะยึดทีละชุดละชุดไปเดี๋ยวมาดูกันอีกสักทีนึง เนี่ยหลังจากประกอบร่างขึ้นมาได้แผงกระบะครอบมาแล้วนะ แผงกระบะนอกแต่ลุงก็ยังจะ ลองทดสอบสวมดูเฉยๆเพราะว่าลุงจะต้องอาคารด้านในเนี่ยประกอบดูส่วนประกอบของเขา ว่ารูน็อตตรงไหมนี่รูน็อตก็ตรงแล้วนะมีแต่เพียงแต่ว่า ต้องยิงด้านนี้ เอาหุบเข้ามาสักนิดนึงเพราะว่าด้านนี้เขาจะแคบอยู่ นี่ร่องแคบลุงต้องยูด้านนี้ออกมาแล้วดึงส่วนนู้นออกมา นั่นแหละเพราะว่าลุงจะต้องอาร์คส่วนด้านในนั่นนะคานด้านในด้านนี้ก่อน ยึดบริเวณเนี้ยยึดจุดหลักๆไว้ก่อน จุดหลักๆได้ปุ๊บแล้วลุงก็จะเลื่อน เอาแผงกระบะเนี่ยออกไปด้านนอกแล้วก็จะไปประกอบยึดน็อตอีกทีนึงลองไฟ พอลองไฟได้ก็ จะอาร์คส่วนด้านนอกนี่แหละ ตอนนี้ต้องอาร์คด้านในก่อน มาเดี๋ยวมาจัดการกัน หลังจาก ยึดแผงด้านในแล้วนะนู่นเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนู่นเดี๋ยวลุงก็จะเอา แผงกระบะเนี่ย มาสวม แล้วก็เจาะยึดน็อตเนี่ยก่อนอื่นเราต้อง ติดตั้งนี่ ฝาถัง นำของเก่านะ เอาเจาะของเก่าออกมาก่อนแล้วก็จะมาติดตั้งนี่ก่อน นี่ ขอบฝาถังเขาเนี่ยด้านในนั่นนะเดี๋ยวลุงก็จะไปดำเนินการ เจาะ รอยอาร์คออกแล้วก็เอามาติดตั้งบริเวณนี้ เดี๋ยวไปติดตั้งกันเลย หลังจากประกอบร่างแล้วนะนี่ประกอบชิ้นส่วนฝาท้ายลงดูร่องลองไฟ ไฟด้านนี้ดูร่อง ร่องข้าง อันนี้ยึดกันเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไป ก็จะเจียดเดี๋ยวจะถอยกระบะออกมานะแล้วก็จะเริ่มอาร์คแล้ว เดี๋ยวมาดูกันเลย มาอยู่ลา หลังจาก ที่อาร์คเรียบร้อยแล้วนะอาโนนตลอดแนวเลยมี จุดเชื่อมจุดอะไร ต่างๆโน่น ด้านนอกด้านใน ดูลอง ฝาท้าย ลองไฟ ด้านล่างก็อาร์คแล้ว ด้านนู้นก็อาร์คแล้วเหมือนกันนี่ มีส่วนนี้ อาร์คหมดแล้วด้านนอกด้านในนี่ งานวันนี้ลุงก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเตรียมเจีย รอยเชื่อมรอยอะไรนี่แหละ แล้วก็เตรียมส่งมอบให้ช่างสีงานลุงก็เสร็จแล้ววันนี้ เปลี่ยนแผงกระบะด้านนอกด้านใน ฝาท้ายดีแม็ก ปีอะไรไม่รู้04 05อะไรประมาณนั้นนะของลุงวันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ต้องขอขอบคุณนะทุกท่าน ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียว เห็นว่ามันมีประโยชน์ มีสาระ ก็ฝากกดติดตามช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียวด้วย เอาขอบคุณนะทุกๆคน สวัสดี